อยากได้หุ้นของบริษัทที่มีกำไรเติบโตต่อเนื่อง เราจะต้องสแกนด้วย criteria อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังนะ
ผมมีจัดสัมมนาฟรีให้ดูรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ของช่องนะครับ
ผมเคยทำคลิปเก่าๆเกี่ยวกับเรื่องของการสแกนหาหุ้นทั้งหุ้นเติบโตหุ้นปันผลไปแล้วนะ พวกเราไปดูได้ที่ช่องนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับใครที่อยากจะได้บริษัทที่มีกำไรเติบโตต่อเนื่องนะ ในส่วนตัวผมนะครับ สิ่งที่ผมจะดูเนี่ยผมจะดู สอง มิตินะครับ คือเรื่องของรายได้นะครับ revenue แล้วก็อันที่ สอง ก็คือกำไรคือ อี พี เอส นะครับในฟิลเตอร์ทั้ง สอง ตัวนี้ผมจะเลือกมาอีกอย่างละสองนะก็คือดูทั้งเทรนด์ด้วย แล้วก็ดูเรื่องของ growth rate ด้วยนะครับในเรื่องของ growth rate เนี่ยเราต้องการมาดูว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขามีอัตราการเติบโตของกำไรหรือรายได้นะครับประมาณเฉลี่ยสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับแล้วก็ในเรื่องของเทรนด์เนี่ยเราก็จะดูย้อนหลังไป หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีล่าสุดเนี่ยว่ามันออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างในตัวอย่างเนี้ยผมก็จะเลือก revenue นะครับแล้วก็ อี พี เอส เนี่ยที่เติ